อากรกำลังไปให้อาหารเป็ด อย่าทำขี้ดินอย่าทำขี้ดิน เดี๋ยวไปให้อาหารเป็ดก่อน อย่าโยนอย่าโยนขี้ดินพอถ่ายวิดีโอเดี๋ยวมันขี้ดินเข้าโทรศัพท์ อยู่ในหันบ่ ไปดูนี่มีอะไรบ้าง อิหยังเจมีนั่น
หัวอาหาร
อ๋อ ผสมอิหยัง ผสมน้ำบ่ นี่นะครับเป็นการเลี้ยงเป็ด แบบแบบบ้านๆใช่ไหม อธิบายน้ำอธิบายน้ำเจมี่ เป็นยังไง
ไม่กินแล้วไม่กิน
บ่ อ๋ออันนี้อันนี้อิหยังเนี่ย
กับเขา
กับข้าวที่ว่าเฮากินนั่นน่ะ เฮากินน้ำเฮาก็แบ่งไว้ให้เป็ดน้ำ มันเป็นกับข้าวที่แบ่งให้เป็ดด้วย แล้วก็ อันนี้จะมีลิงลิง ลิงจะให้อาหารเป็ดใช่ไหม อ่า ลิงให้อาหารเป็ด คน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  คนก่อนบ่ อ่าบอกวิธีการทำน้ำ คนก่อน คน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 
อากอนอนนี่เหรอเมื่อแรง
ผสมน้ำบ่
เอาอันนี้ก็เขาซื้อมาเหรอ
กับข้าวซูมาแล้วดิโอ้เคาะแบบนี้ ปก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 สามเทือนบ่สามหรือสี่เทือ
มันก็เกี่ยวกันดักแค่ก็เอา
อ๋อบ่ต้องบ่ต้องนับก็ได้วะ
ไม่ต้องคว้ากระเด็น
อ๋อ
มามี คือว่ามี ปีนี้เบิดรอบแล้วปีนี้
แน่เบิดรอบละ โอ้ย
อันนี้เตรียมเสียไว้
ใส่ตัวไหนตัวไหนอธิบายน้ำ อันนี้ยังนี่ยังนี่
สุ่มไก่
ซุ่มเอาไว้ให้มันนอนมันบ่
ให้แม่ไก่
อ๋อเวลาที่ที่ว่าขังมันไว้นั่นบ่
นั่นเด็แม่ไก่
ตัวไหนแม่ไก่ ตัวไหนแม่มันอยู่ไหน
นั่นเด็
เชื่อกันมีไข่อยู่บ่เนี่ย
มี
อ๋อมีไข่นำดิ
กำลังออกลูก
โอ้กำลังฝักกำลังฝักปล่อยมันปล่อยมัน อันนี้มันสิ้นเท่าแล้วบ่เนี่ย
บอกว่าค่อยชินไหน
บ่
ยังบ่ถือจับไหน
เนี่ยบ่ถือกันกับคนเดียว
ยังหยานอยู่
ย่านคน ย่านคนย่านคน อันนี้กำลังเคลียร์เคลียร์อีหยังนี่เคลียร์ขี้ดินปิดปิดปิดหูมันไว้เห็นบ่ ปิดรูมันไว้แล้วก็เพื่อที่จะ ไม่ให้ซุ้มไก่มันกระเด็น อ่า ตอนนี้ตอนนี้ไอ้โอ้ยนี่ไฟจุดผุ อากรกำลังเก็บ ผักอยู่ใช่ไหม
มาช่วยยกต้นนี้หน่อยแบบเนี้ย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกเดี๋ยวพี่เจมจะเอียงกับเจมี่นะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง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 งามจังวะ มันเกิดเองวะ
แม่น
มันกินได้อยู่วะนี่
บ่รู้
เอองามงามงามสีคือจังผลไม้เลยเนาะแต่ว่ามันกินอะไรเห็นวะ
พ่อคือมะละกอ
เออสีมันงามอยู่ เออมันมันคือมันคือว่ามากินเจมี่
มันหยาดคน
อ๋อเขาต้องเขาต้องบ่อยู่กันบ่ เขาเขาต้องบ่อยู่เขากะเขากะ ปล่อยมันไว้
ให้ให้อาหารเป็ดมันคืออะไร
โอ้ยยังอัน มันเป็นมันเป็น มันบ่กินมันบ่กินมันกินอยู่เจมี่ มันบ่กินก่อนมันไม่กิน อย่าไปเด็ดลูกมันสวยนะกันนะสีแดงนะ ไม่รู้ลูกอะไรวะ ตอนนี้ไอ้ไอ้เจมี่อันนี้นี่ไงเจมี่มันกินแล้ว แต่ว่าให้อย่าไปไกลมันมันวะ อย่าไปไกลมัน เออ
ลูกใหญ่ๆให้หน่อย
อย่าอย่าไปใกล้สังกะสีแล้วกันสิบาทสังกะสีอันนี้เป็นอีหยังเจมี่
สีน่ะ
เจมี่ข้างในนี่เป็นอีหยังเนี่ย
บ้านไก่
อ๋อเป็นบ้านไก่
บ้านไก่บ้านเป็ด
อ๋อ อะไรลูก แหวะ อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็เจมี่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันกินอาหารไปใช่ไหม ปล่อยให้มันกินอาหารไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็มาดูใหม่ นะ อันนี้มีสายยางน้ำวะ เนาะจะมีกับกำลังรดน้ำต้นไม้นี่นี่ ก็เป็นวิธีการ รดน้ำต้นไม้ ให้มัน อันนี้อีหยังนี่อีหยังนี่แปลงอีหยังเนี่ยอธิบายน้ำเนี่ย แปลงพริกแปลงพริก แปลงพริกแปลงพริกเป็นบ้านสวนเนี่ยบ้านสวน มีพริกมีปลูกไว้ปลูกไว้กินเอง ทำการเกษตร เลี้ยงเป็ดปลูกพริกน้ำ ครับปลูกพริกน้ำรดรดต้นไม้ ให้มัน ให้มันชุ่มชื้นแล้วก็ จังบ่แห้ง อ๋อ ฉีดน้ำใส่ คันฝนตกเข้ากับบ่ต้องรดแม่นบ่ วันเปียกอยู่แล้ว เกษตรเกษตรแบบว่า เกษตรในในในสวน อาจจะมีกา หด บักพริก บักพริกกะกำลังสิใหญ่ไผปลูกนี่ ตอนแรกลุงเห็นลุงเห็นตะไคร่นี่ลุงนึกว่ามันเป็น นึกว่ามันเป็นหม่องหม่องค้างไก่น่ะนะ อ๋อแต่ว่าที่ไหนได้มันเป็นมันเป็น สวนบักพริก สวนพริก
เอินแล้ว
นะ ทีมงานเอิ่นวะ
เหมือนทีมงานเอินไปสามสะพาน
ทีมทีมงานทีมงานเอิ่นไป บานหลังจากโฮต้นไม้แล้วมันก็สิมีการสร้างสะพาน ถนน เด้อว่านี่จะอย่าลืมติดตามเด้อเพื่อนๆบ้านหนองแวงเด้อ อย่าลืมเขาติดตามเจมี่การเกษตรเด้อ เป็นหนองแวงหาดยี่สิบสาม ณัฐวุฒิณัฐวุฒิเบอร์ยี่สิบสาม
เอ็มขอทำด้วยขอรถหน่อย
ไอ้พ่อโอเพิ่นตั้งชื่อว่าอีหยังตั้งตั้งชื่อให้หนูว่าอีหยัง
ว่าดี
เจมี่วาร์ดี้เอ็นวะเออเป็นกองหน้าเอ็นวะ เออเออ อากรอากรอยากรดต้นไม้ด้วย เออกรก็เป็น อากรก็เป็นการเกษตรเหมือนกัน อากรเป็นไงปลูกเองเหรอต้นเนี้ย อ๋อ เอ้ย อากรอันนี้ใครปลูกครับ
พี่เจมี่
เจมี่ปลูกใช่ไหม อ่าเคเจมี่ปิดน้ำเลย ไปเก็บสายยางไปเก็บ โอเคเดี๋ยวเราสวัสดีก่อนสวัสดีกล้องก่อนเดี๋ยวพอกันไหมเดี๋ยวอีพี่หนาสิไปเบิ่งหยัง เดี๋ยวติดตามไว้แล้วกันนะ ติดตามไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
อย่างนั้นอ๋อวาว เดี๋ยวเดี๋ยวอีพี่หนาไปติดตามวาวนะเดี๋ยวจะมีภาพภาพไปถ่ายวาว โอเคสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เจมี่ว่าดี
ไปก่อน
ลมแรงมาก